สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูเกดในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนบทเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนนะคะ ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูได้สอนให้นักเรียน เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงนะคะ เรื่องการทำงานบ้านนะคะ ที่คุณครูได้ยกตัวอย่างขั้นตอนการล้างจานนะคะ และให้นักเรียนนะคะ ได้ปฏิบัติจากประสบการณ์จริงนะคะ และช่วงนี้นะคะอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ นักเรียนก็จะเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ และในหน่วยการเรียนรู้ที่คุณครูได้สอนนักเรียนนะคะ เพื่อเป็นการให้นักเรียนนะคะ ได้ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะ และวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนนะคะ เรื่องการประดิษฐ์ของใช้นะคะ ของใช้ที่คุณครูนะคะ จะมาสอนนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้ทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้วนะคะ นี่นะคะ ของใช้ที่คุณครูประดิษฐ์ไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือการประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกนะคะ ซึ่งคุณครูมองว่านะคะ อุปกรณ์และวัสดุนะคะ ค่อนข้างหาง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนการทำเลยนะคะ เรามาดูวัสดุและอุปกรณ์กันนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะก็คือ ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำนะคะที่นักเรียนจะใช้ประดิษฐ์กระถางต้นไม้นะคะ นักเรียนจะใช้ขวดน้ำพลาสติกแบบใดก็ได้นะคะ คุณครูก็เอามาให้นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ มีทั้งขวดน้ำอันนี้เป็นขวดน้ำอัดลม เออขวดน้ำเปล่าธรรมดานะคะ ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะคะ นักเรียนมีขวดน้ำแบบไหนนะคะ นักเรียนก็ใช้ขวดน้ำแบบนั้นเลยนะคะ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างก็คือเป็นขวดน้ำนะคะ ที่มีสีสันสวยงามนะคะ คุณครูก็นำมาประดิษฐ์กระถางต้นไม้นะคะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับกระถางต้นไม้ของเรานะคะ แต่ถ้านักเรียนคนใดนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องไปซื้อแล้วก็เอามาประดิษฐ์กระถางต้นไม้นะคะ ก็คือใช้ขวดพลาสติกที่นักเรียนมีอยู่ที่บ้านนะคะ ขนาดใดก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นกรรไกรค่ะ ธูปค่ะ ไฟแช็กนะคะ ไฟแช็กเราจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แต่คุณครูมีทั้งสองแบบนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เป็นใช้ไฟแช็กที่สำหรับจุดเตาแก๊สนะคะ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยกว่านะคะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณครูจะนำธูปและไฟแช็กนะคะ ไว้ทำอะไรนะคะ เราก็ได้ทราบถึงวัสดุแล้วก็อุปกรณ์กันแล้วนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียน ไปประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกกันเลยค่ะ เรามาดูวิธีการประดิษฐ์กระถางต้นไม้จากขวดพลาสติกกันเลยนะคะเด็กๆ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีตัวอย่างนะคะ เป็นขวดน้ำอัดลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เด็กๆ อันนี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ มันมีฉลากอยู่นะคะ คุณครูก็แกะออกเลยนะคะ แกะฉลากออกให้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าอันไหนไม่หมดก็เหลือนิดนึงไม่เป็นไรนะคะลูก อ่ะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราได้ขวดน้ำแล้วนะคะ เราก็แกะฝามันออกก่อนเนาะ เพื่อที่จะตัดง่ายนะคะ เราก็ทำการบีบขวดนิดนึงนะลูกนะ อ่ะเราบีบขวดนะคะ อันนี้นะคะ เรื่อง การที่เราจะตัดนะคะ เราก็กะระยะเอาเองนะคะ ว่าเราจะใช้ประมาณไหนนะคะ อย่างคุณครูนี่ก็กะประมาณเหลือไว้เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เราก็ใช้ขวดที่เหลือประมาณเศษสามส่วนสี่นะคะ เราก็มาตัดกันเลยค่ะ เมื่อคุณครูตัดแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ กระถางแล้วก็ จะมีหน้าตาแบบนี้ก่อนนะคะ เด็กๆ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะบีบขวดเหมือนเดิมนะคะ เหมือนขั้นตอนแรกนะคะ บีบขวดเลยค่ะนักเรียน นะคะ แล้วเราก็ตัดนะคะ เว้นขนาดสักประมาณสองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็นักเรียนก็กะกะความกว้างของ ขวดเอานะคะ แล้วเราก็ตัดออกนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนใช้ของมีคมนะคะ นักเรียนต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ เราก็จะได้ขวดที่มี ลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสายอันนี้อีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะนำ ที่นักเรียนตัดเมื่อสักครู่นี้นะคะ สอดขึ้นมาจากด้านล่างนะคะ วิธีการสอดก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ถ้าจะง่ายนักเรียนก็บีบขวดนะคะ ให้มันแคบลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดทรงนะคะ นะคะ เราก็จะใส่ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขยายนิดนึง เมื่อเรานำห่วงนะคะ ที่คุณครูสอนตัดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใส่เข้าไปในขวดนะคะ ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ขวดเราก็จัดทรงนะคะให้ เป็นรูปตามเดิมนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ นักเรียนอยากได้กระถางต้นไม้นะคะ ที่มีความสูงมากน้อยเพียงใดนะคะ อันนี้ให้นักเรียนกำหนดเองนะคะ โดยวิธีการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ นักเรียนนะคะก็จะตัดนะคะ เป็นเส้นๆนะคะ อันนี้นะคะของคุณครูตัวอย่างของคุณครูก็ประมาณนี้นะคะครูต้องการกระถางต้นไม้ที่ที่มีความสูงประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็ตัดนะคะ ให้มีขนาดนะคะ เท่าๆกันนะคะ ทุกอันนะคะ ตัดไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ นักเรียนเมื่อเราตัดนะคะกับขวดน้ำพลาสติกของเรานะคะ ทุกด้านแล้วนะคะ ทั้งทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมีหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะ พับนะคะ โดยพับ เข้านะคะ ความกว้างก็ประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ พับเข้าไป ขั้นตอนนี้นะคะ นักเรียนเพื่อความสวยงามนะคะ นักเรียนควรที่จะพับให้เท่ากันนะคะ พับแบบนี้นะคะ เด็กๆพับแบบนี้นะคะ พับไปเรื่อยๆค่ะ โดยเราก็พอเราพับอันแรกเสร็จนะคะ เราก็พับอันที่สองนะคะ วัดจากอันแรกนะคะ ให้มีขนาดที่เท่าๆกันนะคะ วัดไปเรื่อยๆนะคะ พับไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ อันนี้นะคะ เราเมื่อเราพับหมดแล้วนะคะ เราก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อเราเปิดดูก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับลงมานะคะ นี่พับลงมาแล้วให้มาสอดนะคะ มาเกี่ยวกับห่วงที่เราตัดเอาไว้นะคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ จับ จับไว้ด้วยนะคะ เกี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้แรกๆนะคะ ยังเกี่ยวมันก็จะไม่เป็นไรนะคะ เอายัง อันนี้นะคะ คุณครูนะคะมีเทคนิคนะคะ เมื่อเราถ่ายเราสอดเข้าไปด้านหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้เราก็หมุนนะคะ กลับมาสอดอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อเราจะใส่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไอตัวห่วงนี้ก็จะไม่กระเด้งไปกระเด้งมานะคะ เห็นไหมคะนักเรียน นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ สอดนะคะ ตัวขวดที่เราตัดไว้หมดแล้วนะคะ นักเรียนก็จัดนะคะ ความเรียบร้อยนะคะ ของชิ้นงานของเรานะคะ อ่า เมื่อเราใส่หมดแล้วนะคะ เราก็ให้นักเรียนนะคะ ดัดอันนี้ออกมานะคะ ที่เรางอไว้เนาะตั้งแต่ทีแรกนะคะ ดัดออกมาค่ะ มันก็จะชิ้นงานของเราก็จะสวยมากขึ้นนะคะ เป็นเหมือนใส่กระโปรงอยู่เลยนะคะค่ะ อันไหนที่มันยังซ้อนกันนักเรียนก็จัดนะคะ พยายามจัดให้ไม่ซ้อนกันเนอะเพื่อความสวยงามนะคะ นะคะ นักเรียนก็ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับกระถางต้นไม้นะคะ จากขวดน้ำพลาสติกนะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนนะคะ สังเกตได้ว่านะคะ เมื่อเรานำกระถางต้นไม้อันนี้นะคะ ไปใช้นะคะ ใส่ดินปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูจะบอกว่าถ้าเรานำไปปลูกเลยนะคะ นักเรียนคิดว่าได้ไหมเอ่ยนะคะ ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเจาะรูนะคะ เมื่อเรานำดินใส่ไปแล้วนะคะ แล้วเรารดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้น้ำนะคะ ไม่มีทางระบายออกนะคะ ก็จะทำให้น้ำขังอยู่ในกระถางต้นไม้ของเรานะคะ อาจจะทำให้รากของต้นไม้นะคะ เน่าแล้วก็จะทำให้ต้นไม้ของเราตายได้นะคะ ทีนี้เรานะคะจะมาทำการเจาะรูด้านล่างของกระถางต้นไม้นะคะ ขั้นตอนการเจาะรูนะคะ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างอันตรายนะคะ นักเรียนนะคะจะต้องทำร่วมกับผู้ปกครองนะคะ หรือว่าให้ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเจาะรูนะคะ ขั้นตอนของคุณครูการเจาะรูก็ง่ายๆนะคะ โดยการใช้ธูปนะคะ อันนี้ก็นักเรียนมีไฟแช็กแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ แต่ระมัดระวังนะคะ เพราะไฟนะคะค่อนข้างอันตรายนะคะส่วนของที่บ้านคุณครูมีปืนที่ใช้ยิงเตาแก๊สแบบนี้นะคะ ก็จะดีกว่าไฟแช็กนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามีมาดูวิธีการเจาะกันนะคะ นี่นะคะ นักเรียนเราก็จุดธูปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ค่อนข้างอันตรายนะคะ อย่างที่คุณครูบอกนักเรียนไปแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องทำขั้นตอนนี้ด้วยความระมัดระวังนะคะ หรือทางที่ดีนะคะ ให้มีผู้ปกครองช่วยนะคะ อันนี้เราก็ได้แล้วนะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็กะ กะเออว่าเราจะเอาประมาณกี่รูนะคะ ของคุณครูก็จะประมาณห้ารูนะคะ เราก็จิ้มลงไปนะคะ ค้างไว้นะคะ นี่เราก็จะได้รูแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเจาะรูนะคะ ทั้งคุณครูทั้งห้ารูนะคะ ที่คุณครูทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้านักเรียนนะคะมีวิธีการอื่นนะคะ นักเรียนสามารถใช้วิธีการอื่นก็ได้นะคะ อันนี้เป็นเพียง ตัวอย่างนะคะ เมื่อนักเรียนได้กระถางต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของกระถางต้นไม้นะคะ ที่คุณครูได้สอนนักเรียนนะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการส่งงานนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ แบบคุณครูนะคะ จะเป็นต้นไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนสะดวกและหาง่ายนะคะ ก็คือเป็นต้นไม้ที่บ้านของนักเรียนนั่นเองนะคะ จะได้ไม่ต้องออกไปซื้อนะคะ วิธีการส่งงานนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปนะคะ คู่กับชิ้นงานของตัวเองนะคะ ส่งมาในกลุ่มที่คุณครูได้ตั้งไว้นะคะ และนะคะ การประดิษฐ์กระถางต้นไม้นะคะ มีรูปแบบที่หลากหลายเลยนะคะ ถ้านักเรียนบอกว่าแบบคุณครูนะคะ นักเรียน คิดว่าขั้นตอนการทำเนี่ยยุ่งยากนะคะ นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ หรือมีไอเดียนะคะ ที่จะประดิษฐ์กระถางต้นไม้นะคะ ในรูปแบบใดก็ได้นะคะ ตามที่นักเรียนถนัดนะคะ คุณครูขอย้ำนะคะ นักเรียนจะประดิษฐ์ในรูปแบบใดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องประดิษฐ์เหมือนคุณครูนะคะ การเรียนการสอนครั้งนี้นะคะ คุณครูก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนะคะ โดยการนำขวดพลาสติกนะคะ เป็นสิ่งที่นักเรียนอาจจะคิดว่ามันไม่มีคุณค่าแล้วนะคะ ดื่มน้ำหมดแล้วก็นำขวดทิ้งไปนะคะ มาประดิษฐ์เป็นของใช้นะคะ สร้างประโยชน์ให้กับนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ นักเรียนก็คอยติดตามดูนะคะ ว่าครั้งต่อไปนะคะ คุณครูนะคะ จะให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันทำกิจกรรมอะไรเพื่อเป็นประโยชน์กับนักเรียนและครอบครัวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ